สวัสดีค่ะพี่ค่ะวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องกันนะคะพี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขานะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงปู่ทวดเริ่มกรอบเริ่มกรอบพลาสติกเก่านะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ ส่วนนี้เป็นพระชัยวัดนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระชัยวัดองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะ เป็นพระชัยวัดไม่ทราบว่าที่ไหนสร้างนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขารู้แต่ว่าเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะพี่รู้แต่ว่าเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ใต้ฐานจะมีรอยจานค่ะพี่ขาไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่เหรียญเกาะพะงันนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญเกาะพะงันหลวงพ่อเพชรค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อจงนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะรูปหล่อพ่อจงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาหนูไม่ทราบไม่หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นเหรียญปิดตาค่ะพี่ขาไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญปิดตาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้เหรียญนี้หลวงพ่อรวยไหมคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระหน้าปกปูนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ปกนี้มีอยู่สามองค์นะคะพี่ขาด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่หนึ่งดอกแล้วค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ปกนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่เหรียญพ่อแดงนี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญพ่อแดงค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาปู่ไข่ไหมพี่ทรงเหมือนปู่ไข่เลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตานี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทพี่ผา <laughs> นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเนี่ยค่ะลิ้นคุยรัวๆลิ้นมันก็พันค่ะพี่ นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตานี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่ปิดตาหลังแบบนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ปิดตาหลังแบบองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นพระลีลาค่ะพี่ พระลีลาหลวงปู่สวงไหมคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระแน่นมกสิทธิ์ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ปู่ทิมนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงพ่อเนียมค่ะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าถักลวดเก่าโบราณอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าพร้อมถักลวดเก่าๆโบราณอย่างนี้นะคะพี่จ๋าอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแดงค่ะพี่วัดเขาบันไดอิฐที่รู้เพราะอะไรเพราะเขาเขียนไว้เลยอ่านรู้ค่ะพี่นะคะ ถ้าเขาไม่มีเขียนไว้หนูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าของหลวงพ่ออะไรหนูก็อาศัยอ่านตามที่เขาเขียนไว้ในเหรียญนะคะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ขาภาพไม่ชัด add ไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่ นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ พิงวัดโก่งธนูจังหวัดลพบุรีค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพิงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นงบน้ำอ้อยนะจ๊ะงบน้ำอ้อยค่ะพี่งบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะงบน้ำอ้อยนี่หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะ อี พี นี้สมเด็จหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขานะคะสมเด็จองค์ที่หนึ่งหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะสมเด็จองค์ที่หนึ่งค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สองก็หกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ สมเด็จองค์ที่สองก็หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สองหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันเลยค่ะพี่สมเด็จองค์ที่สองค่ะ สมเด็จองค์ที่สามก็หกร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นสีวลีค่ะพี่สมเด็จนี้ด้านหลังจะเป็นสีวลีค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะไหมคะพี่หลวงปู่โต๊ะไหมคะพี่ขาอันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ด้านในจะมีตะกรุดนะคะพี่ขาด้านในจะมีตะกรุดอยู่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ส่วนอันนี้เป็นขุนแผนฝังตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่ขุนแผนฝังตะกรุดอย่างนี้ด้านหลังมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทกันเลยค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะขุนแผนค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นตลับสีผึ้งปิดตาเป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะ ตลับสีผึ้งวัดสะพานสูงนะคะพี่ขาปิดตาอยู่ข้างในนะคะพี่เนี่ยค่ะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขามีมีพระปิดตามีปลาหนึ่งตัวมีตะกรุดอยู่สองดอกซ้ายฝาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะตลับนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาตลับสีผึ้งปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ได้ทั้งตลับเลยนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงนะคะพี่ภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นกะลาแกะลาหูค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่กะลาแกะลาหูที่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ห่วงไม่มีนะคะ พี่ห่วงหายค่ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทกันเลยค่ะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่อ ทรงเหมือนปู่โต๊ะไหมพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะ อี พี อ้าวใช่หลวงปู่โต๊ะเนี่ยหลวงปู่โต๊ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้ค่ะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ พี่เหรียญพ่ออีนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่ออีองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ อันนี้เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาด้านหลังมีรอยจานค่ะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาเป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ พี่ขานะคะ ดูสภาพสวยอยู่ค่ะ พี่ขาเก่าอยู่ค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ย ไม่ใช่ พระรอด พระรอดหรือพระคง
พระรอด
พระรอดใช่ไหม อันนี้เป็นพระรอดนะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ พระรอดองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ พระรอดองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ พระรอดนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเต่าค่ะพี่ อันนี้เป็นเต่านะคะ พี่ขา อันนี้เป็นเต่าค่ะ เต่านี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ เต่านี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นเต่านะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมกรอบแบบนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมกรอบนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่สั่งองค์เดียวก็ห้าสิบบาท พี่สั่งสององค์ก็ห้าสิบบาท พี่สั่งสามองค์ก็ห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นพี่ต้องสั่งสององค์ค่ะพี่ พี่จะได้คุ้ม นะคะ อันนี้หลวงพ่อเดิมขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดค่ะ ส่วนนี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ พี่ อันนี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ พระกิ่งคลองตะเคียนอันนี้นะคะ พี่ขา อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ กิ่งคลองตะเคียนขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตาไม่ทราบที่รู้แต่ว่ามีตะกรุดค่ะพี่ทั้งหน้าทั้งหลังด้านหลังมีอยู่หนึ่งดอกดอกใหญ่ด้านข้างหน้าก็มีหลายดอกอยู่ค่ะพี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดดอกค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอค่ะปิดตาเริ่มกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ค่ะไม่ใช่ขอโทษค่ะปิดตาจับกรอบอย่างนี้นะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ อี พี นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขุนแผนด้านหลังจะฝังตะกรุดอยู่ประมาณกี่ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกเจ็ดดอกขุนแผนนี้ด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่เจ็ดดอกอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทเลยค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาขุนแผนฝังตะกรุดด้านหลังเจ็ดดอกค่ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยไม่แหวกม่านอย่างนี้เหมือนแหวกม่านใช่ไหมพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะสมเด็จนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทภาพไม่ชัดแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ดอกเดียวมีอยู่สี่ไอเส้นเดียวมีอยู่สี่ดอกอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเป็นของหลวงพ่อทบนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดอ่าไม่ใช่อ่าตะกรุดแต่เป็นสายคาดเอวค่ะพี่เป็นสายคาดเอวหลวงปู่ศุขนะคะพี่ขาแนะนำให้คนผอมใส่นะคะคนอ้วนใส่ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันไปไม่ถึงค่ะพี่ <laughs> อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่สายคาดเอวหลวงปู่ศุขนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอน หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่นะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงหรือต้องการสายคาดเอวหลวงปู่ศุขนี้ก็โทรมาหาหนูได้นะคะพี่โทรมาคุยโทรมาสอบถามกันได้ค่ะพี่ขาหรือแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่สายคาดเอวหลวงปู่ศุขเส้นนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาสายคาดเอวหลวงปู่ศุขค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องแล้วนะคะพี่สวัสดีค่ะ